กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางเมืองลาวทางไทยเนาะทางต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้เห็นอ่ากกกล้วยมันใหญ่แล้วเนาะมันก็เริ่มหกแล้วสิตัดออกบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พอมันหกแล้วเนาะเดี๋ยวสิอั่นเปียกน้ำบ่อกบอีก ให้น้องแหลมันเอากบไปต้มอีก <laughs> ไป ต่อเลยอันนี้ยืมเลยยืมเลยไอ้แหลมมามื้อนี้ ตัดกกกล้วย ลุยเลยมื้อนี้กับน้องแหลมจับกล้องให้
สบายดีเด้อ เดี๋ยวมันได้ คักเลยแล้ว
เป็นเพื่อนใหม่เนาะที่สิขัก
ตัดจำเขาอีเนาะ
จำสำได้ก็เกิดที่เก่า
เกิดใหม่ตลอด
ตาทิ มันหลาย ที่จับกบให้แม่ป่นนี่ก็เนาะ รอบนี้ก็ได้เพราะว่าตัวใหญ่หลายแล้ว ปลาไว้ด้นก็ หมูมีแนวเกลือ เยี่ยม
บางคนเพิ่นก็บอกว่าให้ไอ้ธงอันขาย
ฮะ
ให้อันให้ขายว่ะ
น้อยเดียวหนึ่งคล้ายก็ คล้ายก็คือเก่าแล้วมันน้อยเดียว
บ่ตัดออกเบิดแล้วก็แป้นบัดนี้ <laughs> ต้นเอาบ่ได้ตัดบ่
ปลาไว้ตัวนี้ก่อน เป็นไดบ้าง
อู้ใบมันนี่นะ
งามบ่
แม่น ห่อข้าวต้มอันนั้น คักได้ ดูจิต
เดี๋ยว ไปเป่งบอกกบต่อมาเบิ่งน้ำขุ่นบ่เนาะ น้ำขุ่นอยู่บ่เป่งลงอีกบัดนี้
มันเปื้อนไว้นะมันนี่
เปื้อนไว้ จับกบปนอีกบ่มื้อนี้เฮาน้องแหละ
เออนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่
จับกบปนอีกบ่เฮามื้อนี้ ดูว่าจังได
<laughs>
บ่
จับก็จับเลย
ไปเดี๋ยว
แนวใส่บ่ได้เอามาซ้ำ
เอากบกล้วยทิ่มก่อน
ที่มีใส่เลย
เป่งน้ำมันเอาไว้แล้วก็เอากบกล้วยไปทิ่มเลย
แล้วมันก็แห้งไปเอง อยู่เตาถ่านนะลมแห้งกว่านี้อีก แค่นี้ลมบ่ค่อยแห้งปานใด โอ้ย
ขับรถ
บ่ออกซ้ำ
ตอนมันเลยว่ะ
<laughs> สัตว์ไปค่ะ
หลายแขน เรียบร้อย ลองเข้าไปจับกบดูน้องแหละ
อืม
เหลือเอาตัวใหญ่ๆนี่เอาประมาณสี่ตัว
เออ
จะได้ให้อ้ายเขาไปจับ โอ้ย
หาธงแล้วจับ มีธงใส่หรอบ่
หาเอาเด้อ
ใส่ขู่ปะนี้
เอาโค้ใส่
หักขาข้างในเด้ออย่ามันโดดออก
เดี๋ยว แป๊บนึงเด้อ โอเคถึงข้างหน้า
เดี๋ยวดิ
เอาตัวได้น้องแหละ
ตัวมันใหญ่ๆนะนะ
ส่วนก็บ่มีแนวกินเนาะก็เลยมาเอากบ
น้ำก็ยังบ่เบิดเนาะเป่งออกบ่แม่นตัวน้อยมันเข้าไปในบ่อนเป่งน้ำนะบ่
มันตัน มันตันหัว อยู่บนตัวใหญ่
จับยากเติบ นี่แหละสาเหตุที่ว่าทางน้องเหลกับบ่ลงไปจับเนาะ <laughs> ไอ้ทงมันจับ จับมันบ่ได้มันโดดไปโดดมา
เลือกเอาตัวใหญ่ๆเนาะ อืม
นี่นี่ตัวนี้ใหญ่บ่
ตัวนี้แหละ เลือกหลาย เอาจากตัวน้องแหละ
เอาประมาณ สามสี่โตนี่แหละ
สามสี่ตัวหก
เจ้าจักโตซะ แจ่วกบแซ่บได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ยังไม่ได้กินครับแซ่บเลย
แซ่บเด้อ
ได้กินเลย
แม่น เคยกินกบนา
เออเมื่อวานนี่เด้ก็กินอยู่เด้มื้อนั้นนะมื้อได้ก็
มื้อวานนี้แหละ เดโตนะ คือตัวใหญ่ๆ
ตัวใด ตัวใดน้องแหละ
เด้
ได้
พูน
ไม่ใช่
พูนพูนนะนะนะ
ตัวใดว่าว่าตัวใหญ่
อือตัว
ตัวนี้ฮะ
น่ะ
ไม่เห็นไป
ไปไวโผดโพเนาะ นี่นี่นี่
นี่ตัวนี้ ได้ป่ะตัวนี้
ได้ได้โอเค
ได้ได้ ขุบประทัน อืม
แกงใส่ผักอิหยังก็ได้ได้กบนี่
พอดีแหละให้น้องแลเพิ่นให้แม่มาแกงแล้วก็แบ่งกัน แล้วก็ให้ ให้น้องแลแบ่งเอามากินอยู่พี่เลย
สิแจ่วหรือสิแกง
ตอนแรงนี่ ตอนแรงนี่
<laughs> วะ
แล้วแต่แหละเห็นอะไรกินก็กิน แล้วแต่ผู้เฮ็ด แกงหรือแจ่วหรือว่าแกงใส่อัน หมัก
มันหุงบ่
หมูหุงก็ได้แซ่บเลย แกงใส่หมูหุงก็แซ่บ
แต่ก็หาผักมาใส่พร้อม
น้องแหล่ก็ถ่ายให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งตอนแกงตอนนี้นั้น เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้ สิถ่ายบ่ ฮะหรือว่าจังไดน้องแหล่
พอแล้วตีได้จักโตแล้วนะ
สี่ตัว อันนี้สี่ตัวนี่พอป่ะ
พอแล้ว
พอเลยเนาะ
มาเอามาคุงต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องมัน เออผู้ ใหญ่เติบ
เออลืม
ลืมอย่าง
ลืม
เออ ลืมเอากระเบื้องลงโอ้ย ตกใจหมด
ตกใจไหมห้อง เรียบร้อย เดี๋ยวเลือกเอา เลือกเอามาปรุงให้น้องแหล่ไปกัน จะเอามาได้น้องแหล่เอามาใหญ่ๆป่ะ
บ่ใหญ่บันไดก็ได้พอดี
อันนี้เด้ได้ป่ะ
อุ้ย
เนาะ
ฮะ
อันนี้เนาะ
ว้า <laughs> ปักใหญ่หนึ่งอะนะ
เอามาได้ซะ อยู่คนใหญ่ๆแล้ว
เด้อกกตัวพุ่นเด้อตัวสูงๆนะ
ไปเบิ่งพุ่นเถอะ นั่งแหละเป็นมักเอาแบบความลำบาก นี่ก็บ่ได้ แบบไหนน้องแหละ
เด้นี่เอาตัวนี้
เอาตัวสูงๆนี่แหละ
นี่นี่เอาหมากนะหมากตัวทึงนะ
อันนี้มันเป็นต้นเตี้ยเลย
ขึ้น
มาได้มานี่
เออหมากไหนก็ได้
มันพอปะ
โอ้ย หมากบางใหญ่หนึ่ง บ่พ่อกับบ่เรือดอก
โอ เค ได้แล้วเนาะ
ปลา พี่น้องเอ้ยหมากใหญ่แห้ง จะกกไอ้ธง จะต้น
หนึ่งสองสามสี่ต้น
สี่ต้นมีแต่หมากใหญ่ๆ
นี่เนาะกกกะบ่ได้ใหญ่ปานใด น้อยๆนี่ เห็นบ่
เห็นแล้ว ฟ้าแดดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นล่างสบกกนั่นมัน
อึบ
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็ เสียน้องแหล่เพิ่นไปตอนนี้เลยเนาะไปเอาอัน กบให้แม่เพิ่นนั่นป่น หรือว่าแกงนี่ซั่นก็แล้วแต่เลย
เปิดนำมาแล้วบาดนี้ เอาบอกเต็งไว้ยันถอมันนั่นน่ะ ถอมันสิทางทางนำใส่ทราย เออ
บ่ได้โปรโมทเบิ่งอันทางแม่เพิ่นน่ะเฮ็ดถ่านเนาะเฮ็ดถ่านใกล้ๆเรือนน้องแหล่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ไปถ่ายให้แม่ที่ได้รับชมเนาะทางแม่เพิ่นเฮ็ดถ่านอยู่ เตาถ่านอยู่อันนั้นบ่แม่นเตาถ่านอยู่เรือนน้องแหล่ใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะแต่ว่า เฮ็ดในแคมป์ป่าพ่อแม่พี่น้อง เนาะตอนนี้ก็เป่งน้ำหาเอากบเมื่อให้แม่ป่นเนาะ เดี๋ยวตอนแลงเนาะเดี๋ยวสิอั่นจับจักตัวหนึ่งสองตัวเนาะไปให้แม่เฒ่า นำลืมจับลืมจับไปให้แม่เฒ่านำแน่ ลืมจับไปให้แม่เฒ่าแล้วเดี๋ยวตอนแลง แลงๆจักหน่อยเนาะทางน้องธงสิจับไปให้แม่เฒ่านำ ช่วงนี้บ่มีหัวอาหารเกลือเพิ่นกบก็ได้ อ๋อ ตัดกบกล้วยพร้อมเดี๋ยวสิให้น้องแลเพิ่นน่ะเอาเลื่อยไปส่งทางเอื้อยแหลมเพิ่นก่อนบัดนี้ ตอนนี้ก็เพื่อนก็เริ่มแบบหกเนาะหญ้าอิหยังก็หลายเนาะช่วงนี้ยังบ่ได้เสียเลยก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เนาะโดย อ่ะเดี๋ยวทางน้องธงก็ สิได้ ให้น้องแหลเพิ่นไปอั่น เอาหมกหุ่งกับกบเนาะไปให้แม่อั่น ป่นหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะก็กินคือกัน กิน กินคือเก่าเฮ็ดบ่ได้ก็กินคือเก่าอ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็ สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะทางน้องธงก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีแม่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยสบายดี